เย้ วัดใหญ่มาก
ตรงๆ
อะไรนะ
พูดตรงๆว่านึกว่าอยู่เมืองจีน
<laughs> นี่พระราชวังต้องห้ามหรือเปล่าอยู่
สวยเนาะ
สวย คนที่อยู่ในกล้องก็สวยนะ
เคยซื้อทำบุญที่ดินปะ
อ่าคราวที่แล้วไอทำพ่อท
เหมือนเอ้ยแต่อันนั้นเราไอไปดูที่ไหนวะไอทำบาทหนึ่ง
ำบาทหนึ่งเขาให้ทำด้วยเหรอ
มันมีอ่ะแบบบาทหนึ่ง
เย้ วัดเล่งเน่ยยี่สองเนาะ เขินเหรอ <laughs> ย้อนแสงนิดนึง เบบี้หาย รอเขาด้วย ยินรอด้วย ทางขึ้นวิหารหมื่นพุทธ ทางนี้ This way อะไรเหรอ อะไรเหรอ อะไรหายปะ
ลืมว่าโทรศัพท์ไปไว้ไหน
อืม
ตอนแรกเราจะไม่ไปปีนี้ สวยอ่ะ
แสงกำลังดี นี่เรามาเที่ยวจีนกันใช่ไหมเนี่ย ฮะ ว้าว <laughs> นึกว่ายูจะหันมาแบบ พอแล้ว พอได้ละ Hello Hey <laughs> สวยดีนะ โอ้โห อากาศดีจัง
ตรงนู้นสวยดีอะแสงมันแบบเป็นทองทองอันนี้มันไม่ค่อยทองดูดิ
อืม ว้าว นี่ไม่รู้มีกี่องค์นะเนี่ย
หมุนลงไหม
อ๋อหมื่นอ๋อหมื่นพุทธเดอ เดอ เฮ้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  What are you doing, babe?
สะเดาะเคราะห์เขียนไง
<laughs> สะเดาะเคราะห์เขียนยังไง ถูกต้องครับ เก่งมาก ให้สี่ดาว บอกหน้ายิ้มหน้า ยูเคยได้หน้ายิ้มจากอาจารย์ปะ
ชอบนะ
<laughs> โอเค
ทำไมต้องโอเค
หมดแล้วมั้ง หึ <laughs> นี่ไง กระโปรงน่ารักอยู่ก็ใส่ดี
ใช่กระโปรงน่ารักดีอ่ะ
<laughs> ไอว่าใช่นะ
เพราะอะไร
<laughs> เออกล้องนี้เหมาะกับยูนะ เหมือนสีปากยูเลยอะตรงกลางอะ ดีจัง ดีจัง มากับเบบี้ด้วย ยูนี่มันทางขึ้นนะ
ลงแล้วอ่ะ
กลับบ้านละ บ้านเนาะไป ป่ายูโยนเหรียญไง ก็โยนเหรียญให้เข้าบาทไง
จริงเหรอ
เออ
กี่เหรียญก็ได้เหรอ
ใช่ก็แล้วแต่อะจ้ะ ลงปะ <laughs> Almost. ว้าว สามแต้มปะ
เหรียญหนึ่งอ่ะโยน มาตาอยู่ละ
อ่ะ จะเอาบาทไหน ไอเลือก
You choose.
ไอเอาอันเดียวกับยูอ่ะ
Okay.
เดี๋ยวนะไม่ถนัด จะได้ไม่มีข้อแก้ตัว เออ
Last shot.
เหรียญสิบแล้วกัน Yes. Yes.
เก่งมาก
<laughs> ไป let's go. ถ่ายตัวเองด้วย ถ่ายยูเองอ่ะ แล้วก็ พูด something for for me. Say something for me, babe. You <laughs> แต่ไอไม่เขินเหมือนยูนะ ไอเริ่มชินแล้วไง พอไอเดินไปนู่นไปนี่ไอก็ถ่าย อยากถ่ายอะไรมาให้ยูก็ถ่าย พูดไปเรื่อยพูดคนเดียวเนี่ย ฮะ ยูหาที่หยอดตังค์กันเถอะ หรือว่าเขาให้ทำบุญอะไรได้วะ
ก็เมื่อกี้
เดินเดินย้อนกลับเข้าไปนิดนึง
มันอยู่ข้างบนหมดแล้วนะ ใส่พริกได้ดีปะ
ด้วยดีจ้ะพริกไม่เผ็ดเท่าไหร่
เหรอไม่เอาดีกว่าทางนั้นนะ
ลองดู
ไม่ใส่ นี่บอกให้ทำไมไม่ทำ
ฮะ
นี่บอกให้ทำไมไม่ทำ
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
นี่ไง วิธีการทำแหนมนวงนะแหนมนวง <laughs> โอ้
เหมือนเหมือนขาดอะไรไปนะ
<laughs>
ต้องกินผักเยอะๆสิ อาหารเวียดนามต้องกินผักเยอะ
ใช่ เย้ อร่อยไหม <laughs> อาหารอร่อยดีนะ อร่อยทุกอย่าง อันนี้ยังไม่กิน แต่ก็น่าจะอร่อย แล้วของยู แต่ก็จะกินด้วย
ๆผักที่เมา
แล้วมาวะขี้เมาวะเนี่ย
ที่เมา
เลิกขี้เมาได้แล้วฮะ
กินให้เราเดี๋ยวไอกินหมดแล้วนะ
<laughs> โอเค บ๊ายบาย